สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้พามาพบกับบอนกระดาษด่างขาวนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นบอนกระดาษต้นใหญ่เนาะแต่ว่าเราเลี้ยงในในโฟมมันก็ไม่ค่อยต้นใหญ่ให้นะคะ บวกกับที่ว่า โตของเขานี่มันมีขนาดที่ยาวแล้วนะคะ เพื่อนๆเราก็ไม่ได้ตัดออกเนาะให้เขาแตกใหม่ ส่วนลูกๆนะคะก็มีขึ้นใหม่หลายต้นอยู่ค่ะเพื่อนๆขึ้นตามไข่ของเขานี่แหละ จากไข่ของเขานี่แหละ ก็มีหลายต้นอยู่บางทีก็จะเอาต้นเล็กต้นน้อยเขาไปลงกระถาง เพื่อทำแม่พันธุ์ต่อไปเนาะเพื่อนๆนี่ ตอนนี้ได้ข่าวว่ากำลังมีกระแสมาอีกนะคะ เกี่ยวกับพวกบอนกระดาษด่างขาวบอนหูช้างด่างเหลืองด่างขาวอะไรแบบนี้เนาะ อืมแต่อย่างน้อยๆเรายังได้มีสะสมแล้วหนึ่งกล่องโฟมนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราดูต่อไปว่าอืมกระแสจะกลับมา ช่วงไหนนะคะเพื่อนๆ ค่ะก็คลิปนี้พามาชม แค่นี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามกันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ